ที่จังหวัดปราจีนบุรีคณะกลองยาวเนี่ยเขามารำแก้บนกันที่ศาลเจ้าพ่อโพธิราชหลังจากที่มีคนดวงดีดวงเฮงถูกรางวัลหลักแสนบาทจ้า จัดเต็มไปเลยเอ้ามากันบ่อยนะที่นี่นะหลังๆหลักแสนค่ะคุณศาลเจ้าพ่อโพธิราชหมู่สองตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีไปแก้บนกันบ่อยอยู่เหมือนกันนะ
โอ้ หลักแสนเลยเหรอ อืม
มีคนดวงดีดวงเฮงเขาถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว
เออ
งวดที่ผ่านมานี่แหละสิบหกเมษายน
ครับ
รวมเป็นเงินกว่าแสนบาท
โอ้โฮ
เฮ้ย
ขนลุกไปหมดเลยนี่ก็มากันแบบนี้เลยนำเครื่องเส้นไหว้มาจ้างคณะกลองยาวมารำแก้บนจำนวนเก้ารอบนะคะคุณขวัญยืนจันสุดบอกว่าเธอเนี่ยฝันฝันว่ารถยนต์กระบะของสามีเนี่ยทะเบียนนะบตเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองปราจีนบุรีเสียค่ะและสามีบอกว่าให้เอาไปซ่อมแต่สามีบอกอืมเสียแล้วซ่อมไม่ไหวหรอก
อะไรกันนะ เออ
ขายไปเลยละกัน
ขายเลย
จากนั้นเธอก็เลยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปจำนวนยี่สิบใบคุณ
เออ
ปรากฏว่าเป็นยังไงล่ะ
เป็นไง
ถูกรางวัลสิจ๊ะ
อุ้ย
เลขท้ายสองตัวไงก็เลยจ้างมาเลยค่ะคณะกลองยาวเอามารำแก้บนกันไปเท่านั้นยังไม่พอเห็นไหมสนุกสนานกันแล้วจุดประทัดแก้บนกันไปอีกด้วย
เออ
ค่ะ
อีกสักงวดก็แล้วกันนะเขาบอกว่าเดี๋ยวงวดหน้า
อืม
อา
จะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกับเลขที่ปลายประทัดต่ออ่ะนำไปเสี่ยงโชคกันต่อก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเออคนที่มาที่นี่จะได้โชคได้ลาภเหมือนกันหมด
โอ้
อุ๊ย
คนที่เขาดวงดีก็มี
ใช่
แต่คนที่เขาแบบเนี้ยจุดประทัดไปแล้วไปตามต่อแล้วถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
ก็เยอะ
ก็เป็นเรื่องของโชค
ใช่
ของดวงของใครของมันเพราะฉะนั้นอ่ะ
ค่ะ
ดูกันไปแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันไปด้วย
เออ แต่